สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์พัฒน์สวัสดีครับทุกท่านครับ
อ่า ครับ สวัสดีครับก็มา Hybrid Talk กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มา Land Land and House นะครับ มาอสังหากันบ้าง
อืม
ก็ อ่าช่วงเวลามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะพี่นะ หุ้นกลุ่มหนึ่งที่มันยอดเยี่ยมเลยก็คืออสังหา
ครับ
เพราะว่ามันจะ
ครับยังไงฮะ
มันจะโดนทุบมาหนัก อ่า
เราก็นึกว่าโดนน้อย
อ่าสมัยอย่างปีช่วงซับไพรม์สองพันแปดเนี่ยเคย เห็นอสังหานะพี่นะแสนแสนสิริเงี้ยแลนด์เฮาส์เงี้ยพีสองเท่าพี่
ครับ โอ้โห
โอ้โห
ถูกสนิทเลย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าวิกฤตมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาอีกรอบหนึ่ง
ปกติปกติกลุ่มนี้เขาก็เล่น พี อี ไม่แพงอยู่นะครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ก็จะประมาณถ้าช่วงเศรษฐกิจดีๆก็ อ่า พี อี แปดเท่าสิบเท่าแต่ว่าถ้าเกิดช่วงวิกฤตบางทีจะลงมาแบบสามเท่าสี่เท่าอย่างนี้ก็มี
อื้อหือ
นะครับ
ลงลึกได้ใจเลยนะอ่ะ
ลึกได้ใจนะฮะ
ครับ
อ่ะก็แลน
แล้วเขามีอะไรครับอาจารย์พัฒน์
แลนเฮาส์ฮะนี่ เป็นอ่าต้องเรียกว่า เขาเป็นอสังหานะที่ อ่ารอดจากในช่วงวิกฤต สี่สิบ ได้
อ่ะ
อ่า คือ สี่สิบ เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบ้านสร้างไม่เสร็จกันเยอะ
อืม
Land and House เนี่ยยุคนั้นเลยพี่ก็คือ
ครับ
อ่ามันจะมีคำว่าบ้านสร้างเสร็จก่อนขาย
อ่ามาจากเขานี่ใช่ไหม
เออคิดเลย ทุนคนนี้เลย
<laughs>
สร้างเสร็จก่อนขายคนอื่นนี่เขาจะต้องแบบโอ้โหนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ
อ่า
ก็ อ่าเขาค่อนข้าง conservative ตอนวิกฤตก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ตอนนั้นนะพี่ค่าเงินบาทมันอ่อน กลายเป็นว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออก
อืม
เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย รวยครับพี่
ครับ อ๋
อ่าตอนนั้นกลายเป็นว่ามันมีกำลังซื้อ
อ
นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสตลอดนะครับแลนแลนด์แอนด์เฮาส์ก็เลย
อืม อืม
อ่าเจาะตลาดแบบ เอ่อมนุษย์ไฮโซที่ยังเหลือได้อยู่นะ
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับ
ทีนี้อ่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งพอหลังวิกฤตเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงของอ่าเขาเรียกว่าคอนโดคอนโดบูม นะฮะ เพราะว่า supply มันหมดเลยอะไรแล้วก็พวกอ่าการเติบโตของเมืองของรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Land and House นะครับ Land and House นี่จะ หลักๆจะเป็นอสังหาแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นแนวราบ อ่าคือเขายังเรียกว่ายึดมั่นกับ อะไรที่เขาค่อนข้าง เชี่ยวชาญ คือ Land and House เชี่ยวชาญแนวราบเขาก็ทำแนวราบเข้ามา
อืม
เห็นว่า
ครับ
รายได้หกสามหกสี่หกห้าเนี่ยสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นคือปีหนึ่งสามหมื่นล้านเนี่ยนะครับก็คือจะมา จะมาจาก อ่าบ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยก็คือ นิดหน่อยเอ้ยแบบ สองหมื่นกว่าละสองหมื่นห้านะ มีแค่แบบสี่ห้าพันนะครับที่เป็นพวกคอนโดมิเนียมนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากบ้านเดี่ยว แล้วก็จะมีรายได้อื่นๆนะฮะ จริงๆ Land and House เนี่ยมันมีอ่าต้องเรียกว่าทรัพย์สินนะครับเป็นแฝงอยู่ก็คือ อันนี้เป็นผู้ถือหุ้นของ Home Pro ก็คือเป็นหุ้นค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนะฮะ
ครับ
Land and House เนี่ย เป็นผู้ถือหุ้นเบอร์หนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ไอเดียของ Land and House เนี่ยก็คือเขามองว่านะฮะเขามองว่า อ่าตัว เอ๊ะลูกบ้านเขามา เขาอยากตกแต่งบ้านไม่รู้ไปซื้อจากไหน อ่ะเขาก็เลยทำ
อืม
Land and House เนี่ยเอ้ยทำตัว Home Pro
ก็ไปซื้ออ่า ผมโปรเลย
เนี่ย อ่าเพื่อมาเซิร์ฟลูกค้าเขาเซิร์ฟไปเซิร์ฟมาอ้าวดังอ่าก็กลายเป็น อ่าหุ้นเติบโตของเขาไปอีกอันหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็จะมีอสังหาเพื่อเช่า ก็จะมีพวกโรงแรม อ่า
ครับ
Land and House ก็คือทำพวก โรงแรมด้วยอันนี้รายได้ที่หายไปเนี่ยเพราะว่า เอ่อหลังๆก็คือเริ่มขายออกเนาะไป ขายไปเข้าที่พวกกอง REIT เขานะฮะ อย่างตอนนี้มันจะมี เอ่อโรงแรมดังๆนะที่อยู่อย่างพัทยาเนี่ย ชื่ออะไรอย่าง <laughs> ที่ทำเป็นเป็นรูปแบบเอ่อ space อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ
อืม
ก็ เอ่อไอเดียคือเขาทำยังไงก็ได้นะให้ห้องมันแบบเยอะๆนะ ไอ้พวก อะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยเอาออกไปให้หมด <laughs> นะครับแล้วก็เออทำการตลาดมาแล้วก็
อืม
ดังกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ
อืม
outsource ก็กลายเป็นโรงแรมดังขึ้นมาได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นสรุปก็คือจะมีเรื่องของอสังหา เรื่องของโรงแรม แล้วก็ส่วนที่เป็นปันผลรัฐนะส่วนแบ่งกำไรจากโฮมโปร
ครับ
นะเดี๋ยวมีประเมินมูลค่าด้วยว่าสัดส่วนนี้มันใหญ่มากเลยนะ อ่าถ้าไปดูกราฟของโฮมของของอ่าตัว Land and House เนี่ยนะครับเห็นว่าเขา ราคาลงมาโดยตลอดนะครับราคาลงมาโดยตลอดเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดโครงการใหม่น้อยลงอะพี่
ครับ อืม
อ่าพอเปิดโครงการใหม่น้อยลงเนี่ย ก็เลยไม่มีของจะขายว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
ก็อันนี้ทางซ้ายเนี่ยนะครับก็คือตัว Product ใหม่นะครับ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็น Pre-sale นะฮะ Pre-sale ก็คือยอดที่ลูกค้าจองอะพี่ แต่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้โอน
ครับ
Pre-sale ก็ลดลงตั้งแต่ปี
อืม
สองสอง สองสาม แสดงว่าเขามองแล้วแหละว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็
ครับ
เอ่อลดการเปิดโครงการลง แต่จุดที่น่าสนใจคืออ่านๆไปแล้วเจอตรงเนี้ยว่าเนี่ยเดี๋ยวปลายปีเนี่ยก็เริ่มเปิดโครงการใหม่ละ
อืม
ทั้งตัว
อืม
High Rise คือพวกคอนโด แล้วก็ตัว Low Rise เหมือนพวกบ้านเดี่ยวนะ
ครับ
แสดงว่า <coughs> ของ Land and House เนี่ยเขาเริ่มมองแล้วพี่ ว่าโอเค สมมติปีหน้ามีวิกฤตใช่ไหม แต่ว่าพอวิกฤตมันผ่านเขาก็มีของขายครับพี่
ครับ อืม
เพราะเราสร้างเราสร้างรอไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นตัว transfer นะครับ ก็ พอขายได้น้อย โครงการใหม่เปิดน้อย ยอดโอนก็จะน้อยไปด้วย กำไรก็จะปีนี้ก็อาจจะหายหายไปหน่อยนะครับ แต่ว่า เขาก็เริ่มนะ เริ่มทยอยเปิดใหม่นะเนี่ยโครงการใหม่เริ่มเยอะแล้วตอนปี สองสอง สองสามนะครับ เมื่อเทียบกับช่วง ปีก่อนหน้านะครับ แล้วก็ปีนี้เดี๋ยวไตรมาสสี่ก็เปิดเยอะเลย
อืม
แต่ถ้าเป็น High Rise เนี่ย ก็คือนับไปเลยปีครึ่ง สองปีก็จะสร้างเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เปิดเยอะๆตรงนี้นะครับ ก็จะรับรู้การเติบโตเนี่ยก็คือ ปีถัดไปนะครับ ประมาณนี้ มาดู Revenue Forecast กันบ้างนะครับ เห็นว่ารายได้ก็drop ลงเนาะนะครับ อ่า แล้วก็พอมาปีหน้านะครับ ก็เริ่มมีการ ฟื้นตัวขยับขึ้นมานะฮะแต่ความเก่งของ Land and House เนี่ยนะครับ ก็คือเขา อ่า ต้องเรียกว่า รักษาอัตรากำไรได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ปีนี้จะมี นี่ขนาดช่วงที่วัสดุก่อสร้างสูงเงินเฟ้อสูงอะไรเนี่ยก็ margin ก็จะ drop ๆลงไปหน่อยนะฮะแต่เดี๋ยวก็ขาย บ้านเพิ่ม เอ้ยขึ้นราคาได้อะไรได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ จุดที่น่าสนใจนะครับ อย่างหุ้นอสังหาเนี่ยเราก็จะดูตรง inventory เขาแหละนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ จาก ห้าหมื่น เนาะ สองหนึ่งลงมาเหลือ สี่หมื่นเจ็ดพัน สองสอง สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ แม้เริ่มเริ่มเพิ่งเริ่มขึ้นโครงการใหม่ ก็คืออีกสองปีข้างหน้านะครับเนี่ยหกเก้า ปี เพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้ว อันเนี้ยถ้าเกิดเขามีโครงการใหม่มันก็โอนได้เยอะ แสดงว่ากำไรเนี่ยอาจจะกำลังจะ ทำทำฐานใหม่นะครับ โอเค ก็พอมีโอนเยอะ เอ้ยพอสร้างใหม่เยอะ มันก็จะมีการโอนเยอะนะสองสามสองสี่ก็เริ่ม อ่า ปีหน้าจะยังไม่เท่าไหร่แต่ปีถัดไปเนี่ยก็น่าจะเริ่มมาแหละกำไรนะ กำไรก็ เริ่ม ใช้ได้นะครับ แลนด์เฮาส์นี่จะเป็นสายประคองตัวพยายามทำตัวนิ่งๆ นะครับก็เนี่ยแปดพัน เก้าพันล้านประมาณนี้นะครับ พอหักภาษีก็ เหลือประมาณเจ็ดแปดพันล้านก็ถือว่าใช้ได้ ก็คือเศรษฐกิจแย่แต่เขาก็ไม่ได้ แย่อะไรกันซะขนาดนั้นนะครับ อ่าก็คือประคองตัวได้จ่ายปันผลได้นะครับ แต่ก็ราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ อันนี้ของ เค จี ไอ นะครับที่ ทำมูลค่าเหมาะสมไว้นะครับ เนื่องจากเขามีอยู่สองธุรกิจที่ อ่าต้องเรียกว่ามันมีความแตกต่างกัน อย่าง Home Pro เนี่ย เขาก็จะขายออกไปนะฮะ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปกำไรเขานิ่งกว่า นะเพราะฉะนั้น เทียบกับขายบ้านที่แบบกำไร โอ้ยคุณต้องต้องสร้างเยอะๆถึงจะมีรายได้โผล่เข้ามานะครับ เพราะนั้นก็เลยต้องแยกกันก็เลยใช้คำว่า เอส โอ ที พี ก็คือ sum of the parts นะครับ ก็คือแยกส่วนกัน ประเมินมูลค่านั่นเองนะครับ <coughs> โอเค อันนี้เขาก็เอา อ่า market นะนะครับ มูลค่าที่ลงทุน market cap นี่แหละ เอากันง่ายๆของ ตัว ทั้งโรงแรมด้วยนะครับ ตัวที่เป็น Home Home Pro ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ คิด value แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับ มีหมื่นล้านหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาประมาณ เจ็ด บาทนิดๆนะครับ สี่ บาทเนี่ยเป็น Home Pro เหมือนเราได้ Home Pro เหมือนเราซื้อ Home Pro แล้วก็แถมแถมบ้านครับพี่ <laughs> อ่า
คือโฮมโปรแหละแถมแลนด์เฮาส์เงี้ยเหรอ
ใช่พี่ อันนี้เขาก็ forecast มาเนาะกำไรอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ตังค์นะครับ สามสิบ ตังค์ก็ แล้วพอเขากำไรค่อนข้างนิ่งเปิดโครงการแบบนิ่ง ๆ ไปเรื่อยๆ ของ เค จี ไอ เขาเลยให้ตัว multiple ที่ค่อนข้างสูงหน่อย นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบห้า
อืม
เท่า ก็อยู่ที่ แปด บาทนะฮะ ก็รวมแล้วนะครับก็ สิ้นปีสองสามนะครับ เอ่อปีอ่านี้ของเก่าเนาะอยู่ที่เก้าบาทนะครับแล้วก็ ของปีสองสี่นะครับก็อาจจะอยู่ที่แปดบาทเจ็ดสิบนะครับประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่องกราฟมันดีกว่าว่าแปดบาทเจ็ดสิบเนี่ยมันยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอลองแชร์ก่อน
อ่าโอเค ได้ครับผมขอ ขอแชร์หน่อยครับ
นะครับ แล้วก็มันเปิ้ล เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะผม share screen นะครับ
ครับผม
อ่า สกรีนสอง อ่า อาจารย์พัฒน์เห็นหน้ากราฟไหมครับ
อ่ามาแล้วครับพี่
ตอนนี้มา มาแล้วนะโอเคครับ Land and House เองนะครับก็ต้องบอกว่าทรงของตัวชาร์ตนะครับเรียกว่า มี ภาพเป็นรูปแบบของเอ่อพักฐานลงมาอันนี้แน่นอนชัดเจนนะครับตัวราคาเนาะผมขอตีสดตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ารูปนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแป๊บหนึ่ง
ครับ
เอ่อการพักฐานของเขาก็แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนลองดูโมเมนตัมของตัว Land and House Time Frame Day เนาะ อาร์ เอส ไอ อยู่ฝั่ง Oversold นะครับราคาเองก็ทำ lower low ลงมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นพักฐานเราก็หาตัวโครงสร้างของราคาได้แป๊บหนึ่งนะครับ
นี่เป็นการโชว์สดนะพี่นะ เป็นภาพที่
อ่าใช่
หาหาดูยากนะ
กราฟทรงกราฟจะประมาณนี้เห็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวของราคาไหมครับว่าเขาจะ
ครับครับ
ล้อตามโซนประมาณนี้ผมตีแบบคร่าวๆนิดหนึ่งนะอาจจะเห็นเห็นโซนราคาของ
ครับ
Land and House ว่าเขาหลุดโซนบนลงมาตอนนี้เขากำลังเล่นที่โซนล่างโซนที่สองอยู่นะครับ
ครับ
โซนที่สองเนี่ยก็จะมีแนวรับนะครับของตัวราคาเนี่ยอยู่ตรงแถวนี้เลยครับเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาท สองสลึงนะครับอ่า
อืม
เจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทสองสลึงเนี่ยเป็นแนวรับแข็งๆของ Land and House เลยซึ่งลงมาในโซนนี้ละตัวนี้ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่แข็งแรงของเขานะครับอ่าก็
ครับ
หวังว่าจะไม่หลุดเพราะถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมันอาจจะลงมาฟอร์มระดับหกบาท กลางๆซึ่งผมว่ามันลึกลึกเหมือนกันถ้าจะหลุดลงลงมาที่หกบาทกลางๆเนาะงั้นเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยโซนเนี้ยน่าจับตาแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณที่เรียกว่าราคาลงแต่โมเมนตัมเริ่มไม่ลงละหรือเรียกว่า
ครับ
bullish divergence นั่นเองก็แค่รอแค่สัญญาณพลิก
ครับ
พลิกกลับหรือ
อืม
อย่างน้อยๆครับทำ high สูงเกิน previous high ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่น่าจับตาอย่างเช่น
ครับ
high คราวที่แล้วของเขาจะอยู่ตรงแถวบริเวณนี้นะครับ
ครับ
สักครู่นะผมขออนุญาตตีตรงเส้นแดงเนี่ย เอ่อประมาณสักแปดบาทสิบตังค์อ่ะเอาเป็นว่าถ้าวันไหนเห็นแลนด์เฮาส์ปิดสูงเกินแปดบาทสิบตังค์ได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็แสดงว่าโมเมนตัมเขาเริ่มมาแล้วหรือเขาเริ่มทำลายโครงสร้าง
อืม
structure ในภาพของทำ high สูงเกิน previous high แล้ว
ครับ
เป็นที่น่าจับตานี่คือสายโมเมนตัมนะรอให้เกินแปดบาทก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นสาย valuation อย่างที่อาจารย์พัดว่าก็ ก็ต้องประเมินว่าสักเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยเป็นแนวรับที่ valuation โอเคไหมอันนี้ก็ลองประเมินดูนะครับอ่ะงั้นก็
ครับ ได้
แนวเท้าน่าจับตามองนะครับ
ครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
วันนี้
เดือนหน้าเลยทีเดียว
<laughs>
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ